สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับโอ้เปิดฉากมาหวาดเสียวแล้วครับอาหม่อมครับ
ทำอะไรเนี่ย
เนี่ยจะใช้ไฟเผาใช่ไหมฮะ ฝังเข็ม
เผาเข็มนะฮะ
เผาเข็มครับ
เก็บแล้วเอาจิ้มนี่มา
เพื่อเอาความร้อนเข้าไปใช่ไหมครับ
ที่จุดคือหมายความว่าฆ่าเชื้อด้วย เข็มนั้น เป็นเงินบริสุทธิ์
ครับ
นี่ไง
ก็วันนี้ก็จะเป็นการ ทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับท่านผู้ชม ครับเราจะเสนอด้วยเรื่องราวของการฝังเข็ม เมื่อสักครู่นี้มีเหมือนเป็นเศษไม้อยู่บนปลายเข็ม
อะไร
อันนั้นคือพืชชนิดหนึ่งเรียกว่าโมชะ นะครับเป็นพืชที่มีเฉพาะในประเทศจีนและญี่ปุ่น เป็นพืชที่ให้ความร้อนครับถ้าเกาะกับเข็มแล้วปลายเข็มจะร้อน
อ๋อ
การฝังที่เปลือกตานี้ลองทายสิครับว่ารักษาอะไรครับ
รักษาลูกในตา
เอาหม่อมทราบ
ไม่ใช่
ตาต้อ
รักษาเบาหวาน
นี่
เก่งเก่งเก่ง
เอาหม่อมทราบครับนะฮะใช้รักษาเบาหวานครับ ผมขอพาท่านผู้ชมมาที่ พิพิธภัณฑ์แห่งชาติที่โตเกียวนะครับ อีกสักครู่เมื่อเปิดผ้าออกแล้วเราจะเห็นหุ่นจำลองซึ่งเชื่อว่ามีอายุมาเป็นหลายร้อยปีแล้วนะครับ หุ่นจำลองนี้ดูเผินๆก็ ไม่น่าจะมีค่าแล้วก็ไม่น่าจะสวยอะไรดูน่ากลัวด้วยซ้ำไปไหมครับ
อ่า
แล้วพุงก็ป่องเกินไป <laughs> นะแต่ว่าเดี๋ยวขอ close up เข้าไปใกล้ๆนะครับจะเห็นนะ จุดต่างๆเห็นไหมครับเห็นไหมครับหมอเห็นไหมครับจุดต่างๆบนร่างกายบนใบหน้านะฮะเหนือคิ้วซ้ายคิ้วขวาใต้ดวงตาที่คางที่คอเห็นไหมครับ
อ๋อ
ที่ตัวด้วย
ฮะไล่ลงมาเนี่ยนะครับตามราวนมนะฮะมาถึงที่ ลิ้นปี่นะฮะนี่แหละครับคือจุดต่างๆนะครับ
ทั้งหมดเท่าไหร่
365 จุดที่สามารถฝังเข็มได้และเกิดผลครับ
นี่ญี่ปุ่นเอามาจากจีน
ครับ
อ่า
ครับ
เอามาจากจีนครับเพราะจีนฝังเข็มมา 2,000 ปีแล้ว
อาหม่อมครับเขาบอกว่าการกระตุ้น ที่จุดต่างๆด้วยเข็มเนี่ยนะครับมันจะทำให้เลือดลมเนี่ยเดินดีไหลเวียนดีแล้วเกิดพลังอย่างหนึ่งในร่างกาย
เขาเรียกว่าพลังหยินหยาง
ใช้ต่อสู้กับโรคร้ายได้ครับ
เป็นความสมดุลของร่างกาย
ครับ
ต้องมีพลังหยินหยางนี้
ฮะ
ได้เสมอกัน ไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรน้อย
ครับ
เพราะฉะนั้นเราใช้คำว่าสมดุลมากไปหน่อย
ครับ
นี่ก็
นี่มาที่อเมริกาครับ
ครับผม
นิวยอร์ก
นิวยอร์กครับแหม เป็นที่
ผมไม่เคยไปไม่รู้เรื่อง
ไอ้นี่โชว์สายสร้อยนะครับ
คุ้นเคย เอ้ยไม่ใช่ครับโถเขาให้ดูฝังเข็ม
อ๋อ อเมริกาเอาเหมือนกันนะ
เอาครับเอาและก็สนใจมากแล้วดูนะครับฝังเข็มที่ไหนครับ เห็นไหมครับที่หูครับ
แก้อะไรครับ
รักษาอาการหรือบำบัดหรือลดอาการอยากยาเสพติด
อ๋อที่เขาเรียกเสี้ยนยา
อะไรทำนองนั้นเนี่ยนะครับ
นั่นแหละ
แต่จิ้มเข้าไปแล้ว
ครับสามารถที่จะลดอาการอยากยาได้นะครับด้วยการฝังเข็มฮะ
นี่จิ้มอีกแล้ว
ในสหรัฐปัจจุบันนี้มีสถานที่รักษาพยาบาลด้วยวิธีฝังเข็มประมาณ100 กว่าแห่งแล้วนะครับคนอเมริกันสนใจมากและเชื่อถือมากครับว่าวิธีนี้คือวิธีที่ดีที่สุด ในการที่จะรักษาอาการป่วยกระสอบกระแสเป็นอะไรมาอยู่นานๆนะออดๆแอดๆไม่หายสักทีเนี่ยนะครับ และไม่เพียงแต่ในอเมริกาเท่านั้นประมาณว่า70ประเทศทั่วโลกมีคลินิกที่รักษาด้วยวิธีฝังเข็มแล้วครับ ภาพยนตร์ชุดนี้ที่กำลังดูนี้นะครับถูกเผยแพร่ออกสู่สาธารณชนเมื่อปี 2516 เป็นการผ่าตัดโดยไม่วางยาสลบนะครับแต่ใช้วิธีฝังเข็มให้หมดความรู้สึกในบางส่วน หลังจากการเผยแพร่นี้แล้วทั่วโลกฮือฮามากนะครับวงการแพทย์แผนปัจจุบันในตอนนั้นไม่ยอมรับครับบอกว่าเป็นไปไม่ได้นะที่จะผ่าตัดผู้หญิงคนนี้นะฮะโดยที่ไม่วางยาสลบได้อย่างไรแต่นั่นก็ปลุกให้เกิดความสนใจแล้วก็อยากที่จะค้นคว้าหาคำตอบในเรื่องนี้
ตอนนั้นจีนยังปิดประเทศอยู่ครับ
ครับผม 2516 ครับและในที่สุด 16 ปีให้หลังนะครับ WHO หรือ World Health Organization องค์การอนามัยโลกจัดประชุมใหญ่ที่เจนีวาครับว่าด้วยเรื่องการฝังเข็มโดยเฉพาะนั่นหมายความว่าขนาดนั้นทั่วโลกได้สนใจแล้วนะครับมีประเทศต่างๆส่งผู้แทนมาร่วมถึง 20 ประเทศครับมีการระบุถึงนะฮะตำแหน่งแล้วก็ชื่ออย่างเป็นทางการ 361 จุดทั่วร่างกายให้เป็นภาษาเดียวกันครับ
อ๋อใส่ชื่อเลยนะ
นี่ไงครับ
นี่ฮะเห็นไหมฮะ
นะ
ให้เป็นภาษาเดียวกันเลย
ไอ้ข้างซ้ายนะ GB 6 GB 5อะไรอย่างงี้นะฮะเอา
นั่นแหละครับนะ GB คงจะอังกฤษนะฮะนะอะไรทำนองนั้นเนี่ยนะฮะ นะเพราะฉะนั้นที่ประชุมนานาชาตินะครับ ก็ตกลงว่า จะมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารและการพัฒนาใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องการฝังเข็มตลอดเวลาเราจึงบอกได้เลยว่าปี 2532 เป็นปีที่ทั่วโลกนั้นตื่นเต้นกับการฝังเข็มในขณะที่จีนนั้นคุ้นเคยกับการฝังเข็มมาแล้ว
ตอนนั้นท่านประธานเหมาเสียไปแล้ว
ฮะ ครับ
ครับ
แล้วก็เปิดประเทศแล้วเพราะฉะนั้นถึงเข้าไปค้นคว้าได้ไงครับ
ครับ ฮะ
โอ้โหนี่ฝังกันใหญ่เลย
ครับผมนะฮะก็มาที่คลินิกที่ใช้รักษาอาการเนี่ยนะครับในญี่ปุ่นนั้นเขาก็ใช้วิธีการรักษาแบบจีนมาตลอด นะฮะจนกระทั่งพอการแพทย์แผนปัจจุบันเข้ามาก็มีการเบี่ยงเบนความสนใจไปบ้างแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้เขาก็ยัง เนี่ยเห็นไหมยังสนใจเกี่ยวกับการฝังเข็มกันอยู่ว่ากันว่าทุกวันนี้นะครับผู้ประกอบการแพทย์ฝังเข็มในญี่ปุ่นนั้นต้องมีคุณสมบัติและผ่านการรับรองอย่างถูกต้องก่อนนะครับถึงจะรักษาอาการได้อย่างเช่นคุณหมอผู้นี้คือคุณหมอ เซริซาวะนะครับเป็นหมอที่ฝึกฝนวิชาฝังเข็มนี่มาร่วม40ปีแล้วฮะ เขาจะใช้นิ้วเนี่ยกดเพื่อหาจุดที่คนไข้เจ็บนะฮะและเสร็จแล้วก็จะฝังเข็มที่จุดนั้นเข็มที่เขาใช้เดี๋ยวเราคงจะได้เห็นใกล้ๆนะครับว่ามีขนาดเล็กประมาณ 0.2 มิลลิเมตรเท่านั้นเอง เห็นไหมครับเนี่ยนะฮะเนี่ยนะฮะ นะครับแล้วก็ฝัง
ไอ้
อันใหญ่ๆนั้นไม่ใช่นะครับ
ลงไปนี่แค่ ไอ้นั่นส่วนที่นำเข้าไปฮะ
เป็นหลอด
เป็นหลอดนำฮะ
หลอดนำครับ นะฮะ
พี่ตู้เคยฝังมาแล้วครับ
ฝังมาแล้วครับ
คนไข้จะไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวดอะไรเลยนะฮะฝังลงไปก็ประมาณเซนหนึ่งนะฮะนิดเดียวจึ๊บมานิดเดียวนะครับนิดเดียว
นิดเดียว หมอนี่จบแผนปัจจุบันมาก่อนนะครับแล้วก็มาฝึกฝนทางนี้
แล้วมาฝึกทางนี้ครับ
เอามาจากจีนเลย
ครับ เนี่ยฮะ นี่ก็อยากให้เห็นภาพนะครับเขาบอกว่าถ้าจะขจัดความเจ็บปวดให้หมดไป ก็ต้องดูตรงจุดที่มันปวดเนี่ยปวดยังไงนะฮะตรงนี้แหละครับ คนที่มารับการรักษาพยาบาลส่วนใหญ่นี่จะมีอายุเฉลี่ย53ปีขึ้นไปนะครับ53ปีขึ้นไป อาการที่พบก็คือปวดหลัง ปวดไหล่ปวดหัวแล้วก็ปวดตามข้อกระดูกต่างๆเข็มนิดเดียวเห็นไหมเทียบกับสัดส่วนของเท้าเนี่ยนะฮะ
ครับ
แต่เมื่อกี้นี่ต้องปวดแน่เพราะว่าท้องแกเนี่ยเหมือนหมูสามชั้น
ไขมันมาก
ไขมันมากเหลือเกิน
70% ครับไปรักษาแผนปัจจุบันที่โรงพยาบาลแล้วไม่หายก็เลยมาที่ แผนกรักษาแผนโบราณนี้ของคุณหมอ เซริซาวะ
นี่รักษาอะไร
ครับ
คนนี้รักษาอะไรเนี่ย
คนนี้ ผมดูข้อมูลนิดหนึ่งนะครับ
治療法がない。
เข้าใจว่าคุณ
ยกไม่ได้
ฮะใช่ครับเป็นอาการโดยทั่วไปนะฮะอันนี้ไม่ได้ระบุชัดนิดหนึ่งตรงคนนี้ไม่ใช่คนเด่นที่เราจะพูดถึงอีกสักครู่จะมีสุภาพสตรีที่พูดถึงนะฮะคือคงจะเป็นอย่างที่อาหม่อมว่านะฮะคือก็ขยับแขนได้ไม่ดีนะปวดหัวไหล่อะไรทำนองที่ผมว่าเนี่ยนะฮะแล้วก็
แขนซ้ายยกไม่ได้
พอไปรักษาที่โรงพยาบาลเขาก็บอกแต่เพียงว่าโอ้ยมันเป็นเรื่องความเสื่อมของสังขารของไขข้อ
เป็น arthritis ข้อติดอะไรอย่างนี้
ร่วงโรยแล้วเนี่ยนะฮะซึ่งคนเหล่านี้บางทีเขายอมรับไม่ได้เพราะบางทีเขาแค่50-60 ใช่ไหมครับเขาก็ยอมรับไม่ได้ก็เลยต้องมาหาหมอแผนโบราณทีนี้ตัวแสดงเด่นของเราคือคนนี้ครับคุณชิมุระนะครับคุณนิชิมุระอายุ68ปี
ครับ เนี่ย ดูหน้าแกไว้ก่อนนะครับ
ปวดแขนซ้ายมาได้ปีกว่าแล้วนะครับปวดมากขนาดยกชามข้าวไม่ขึ้นนะฮะเนี่ยนะครับต้องรับการบำบัดเห็นไหมครับนี่ โอ้โหนี่กดนะฮะ
เจ็บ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 
หมอก็กดแบบไม่บรรยะบรรยังเลยนะฮะ ทานยามาก็มากแล้วนะฮะก็ไม่หายสักที
ก็รู้ว่ามัน
ทำอะไรก็ไม่สะดวก
เจ็บปวดตรงไหนอะครับ
ตอนนี้เขาตรวจนะตรวจ
ตรวจก่อนเนี่ยครับ คุณหมอประเสริฐของเราก็ตรวจแบบนี้นะฮะผมมันหน้าเหยเกเลย
เนี่ยตาแกเล็กอยู่แล้วนะไม่เห็นเลยนั่นนะ
อันนี้ฝังแล้ว
<laughs> ฟังแล้วครับเริ่มแล้วฮะเริ่มแล้ว เริ่มไล่ไปเรื่อยๆนะฮะ ก็น่าประหลาดอยู่นะครับอาหม่อมครับคือการรักษาแผนโบราณแบบนี้เนี่ยนะครับไม่ได้ถูกบรรจุเอาไว้ในโครงการประกันสุขภาพของญี่ปุ่นนะฮะเพราะว่าเขาบอกว่ามันเหมือนไปโรงนวดธรรมดานะมันเขาเลยไม่ให้ความสำคัญเท่าไหร่แล้วเขาก็บอกว่าคนญี่ปุ่นที่เป็นผู้ใหญ่มีอายุนี่ก็เพียงแค่1 ใน 3เท่านั้นที่สนใจการรักษาแบบนวดและฝังเข็มเขาบอกว่ามันยังไม่ popular มากนะทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วถ้าถามในคนญี่ปุ่นเองเนี่ยเขาบอกว่าวิธีเนี่ยนะ popular มากเพราะมันได้ผลมากกว่า
คือ
ฮะ
รัฐไม่เสียตังค์ให้ไง
ฮะรัฐไม่เสียตังค์ให้ฮะ
นี่เรื่องนี้เป็นวิธีหลีกเลี่ยงที่ไม่ต้องเสียเงินรัฐ
<laughs> เลยอ้างมาแบบนั้นเลยนะ
ก็อ้างอย่างนั้น
ฮะ นะครับเขาบอกว่าไอ้การแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยนะฮะ มันมุ่งขจัดโรคร้ายที่ต้นเหตุนะฮะสมมติฐานของโรคอาจจะถูกกำจัดทิ้งไปได้โดยการผ่าตัดก็ได้เอาตัวร้ายออกไปหรือเอา antibiotic เอายาปฏิชีวนะเข้าไปปราบก็ได้นะฮะคือคล้ายๆว่าสาเหตุของการเจ็บป่วยเนี่ยพอหมอรู้ปั๊บเนี่ยนะฮะว่ามันเป็นอะไรหมอก็จะส่งหน่วยปราบเข้าไปเลยแล้วก็ไปปราบซะนะฮะแต่ถามว่าถ้าเผื่อไม่รู้ล่ะ นะฮะถ้าเผื่อหาสมมติฐานของโรคไม่ได้ล่ะ ถ้างานข่าวกรองคุณล้มเหลวเนี่ยจับมือใครดมไม่ได้ไม่รู้ใครเผาจุดต่างๆในร่างกายเนี่ยนะฮะ
ก็รักษาไม่ได้
นะ
แล้วเจ็บไปทั้งตัวเนี่ยนะครับจะส่งทีมปราบเข้าไปยังไงล่ะงานข่าวล้มเหลวอ่ะ
เออ เพราะว่ามันหาจุดไม่ได้
หาจุดไม่ได้ใครเผาไม่ทราบในร่างกายต่างๆเนี่ยนะครับใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะทีนี้มันก็เลยเนี่ยผมก็ถึงว่าเนี่ยเปรียบเทียบให้ฟังเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้แหละก็ต้องใช้การแพทย์แผนโบราณนะฮะตอนนี้พูดถึงเรื่องนี้แล้วเนี่ยถ้าไม่ไปที่จีนเนี่ยมันดูยังไงอยู่
ก็ดีมาเมื่อกี้ละ
ไปก็ต้นตำรับ
ครับขอพาไปที่เมืองเทียนสินนะฮะ ในประเทศจีนนะฮะ เดือนพฤษภาคมปี 2534 ศูนย์การแพทย์แผนโบราณขนาดใหญ่โตมหึมาได้ฤกษ์เปิดให้บริการที่เมืองเทียนสิน นะครับและที่เมืองเทียนสินแห่งนี้มีมหาวิทยาลัยสอนเกี่ยวกับเรื่องนวดแผนโบราณโดยเฉพาะ
เราเรียก traditional Chinese medicine
Medicine ใช่ครับ ตึกแห่งนี้นะครับอม
ปริญญานะฮะ
ครับ
ปริญญาครับปริญญาฮะตึกแห่งนี้นะครับสูง 18 ชั้นนะฮะเป็นทั้งโรงพยาบาลและเป็นทั้งสถานศึกษา นะมีหมอแผนโบราณ 400 คน ประจำอยู่ที่นี่นะครับแบ่งเป็น 11 แผนก และอหม่อมเชื่อไหมครับว่าการแพทย์แบบแผนโบราณอย่างที่อหม่อมใช้คำพูดว่า traditional Chinese medicine เนี่ยนะครับ รักษาทั้งแผนกนารีเวชศาสตร์และกุมารเวชศาสตร์ ทั้งผู้หญิงและเด็ก
ทั้งผู้หญิงทั้งเด็กด้วย
แล้วก็แน่นอนครับขาดไม่ได้ต้องมีแผนกเวชศาสตร์ฟื้นฟู นวด นะฮะรักษาอาการปวดเมื่อยต่างๆโดยเฉพาะเลยทีเดียวนะครับการรักษาโดยยาสมุนไพรมีครับเมื่อสักครู่เราเห็นคนไข้จิบยาสมุนไพรนะครับประมาณว่ามีคนไข้เดินเข้าออกณโรงพยาบาลแห่งนี้วันละกว่า 2,000 คน
มีหน้า นอนในห้องไม่ได้ต้องนอนข้างนอก
ครับ ค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่รัฐออกให้เป็นสวัสดิการสังคม
นะ นี่โอ้โหคนที่ฝังเยอะแยะ
โอ้โหฝังเข้าไปได้ยังไงเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9เกือบ10 เข็มอยู่บนใบหน้า
ผมเคยฝัง20 กว่าเล่มนะฮะ
โอ้โห
เคยมาแล้วนะ
นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอกครับ
เรามาดูอาการของคนคนนี้นิดหนึ่งนะครับ อยู่พอดีตอนที่ถ่ายทำคนไข้คนนี้อายุ50ปีฮะ ทำงานอยู่ดีๆก็ล้มลงไปครับที่ภาษาอังกฤษเขาเรียก collapse นะฮะแล้วก็เสร็จแล้วเดินอีกไม่ได้เลย นะตอนนี้ก็กำลังตรวจถามนะครับเจ็บไหมนะก็บอกโอ้ยมันแปลบเลยนะครับจากตะโพกถึงปลายเท้าเลยทีเดียวไม่มีเรี่ยวแรงเลยนะครับ
ขาไม่มีแรง
ประคองตัวอีกไม่ได้เลย
อืม
นะฮะเอาละครับทีนี้ ก็เข้าใจว่าสาเหตุน่าจะอยู่ที่ตะโพก <laughs> แต่ไม่ฝังที่ตะโพกฮะ
เอาที่ไหน
<laughs> นี่ ฝังที่ขาพับฮะ
อืม
คอยดูนะฮะคอยดูนะฮะนี่ฮะ กระตุกจึ๊กเลยเห็นไหม
ครับ
พอฝังเข้าไปปั๊บเนี่ยขากระตุกเลย นะฮะไม่นานนะครับอาการเจ็บค่อยๆหายฮะ
อืม
แล้วเสร็จแล้วฝังอีกที่หนึ่งฮะใต้จมูกฮะ
เนาะไปเล่นกันที่นั่นเลยนะ
ไปฝังที่ใต้จมูกฮะ นะฮะเอาละผมก็ไม่ทราบหรอกว่าทำไมฝังใต้จมูกกันเราก็ดูอยู่ตลอดเนี่ยนะฮะ สักพักหนึ่งนะฮะสักพักหนึ่งขอให้ลองลุกขึ้นยืนนี่ประคองตัวได้แล้วเห็นไหมครับ
เออ
แล้วก็
นี่ครั้งแรกนะเนี่ย เริ่มเดินได้เนี่ย
แล้วก็ค่อยๆขยับจะได้แล้วครับเนี่ยเห็นไหมฮะ
อืม
เนี่ยฮะดูสิดูสิฮะ แล้วก็ยังมีการฝังนี่นะครับบนหลังมืออีกนะฮะเขาบอกว่าฝังบนหลังมือเนี่ยคลายความปวดที่ขาและตะโพกได้อีก โอ้คิดดูเลยฮะฝังเพิ่มเข้าไปอีกนะครับเนี่ยติ๊ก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 เขาจะย้ำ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 ไปเรื่อยรอยยิ้มยิ้มออกแล้วไหม
ยิ้มนะ หัวเราะแล้วหัวเราะ
เห็นไหมเริ่มเดินได้แล้วเห็นไหมครับ เริ่มเดินได้เมื่อเวลาผ่านไปแค่20 นาที
อืม
เห็นกันเลยเนี่ยเห็นกันเลยเดินวนเวียนไปมาได้เลยไหม เริ่มต้นจากที่ขาพับก่อนแล้วไปใต้จมูกแล้วมาที่หลังมือเห็นไหมครับเดินได้แล้ว
เขาบอกเอาอีกหน่อยไหมผมจะวิ่ง
หมอบอกว่าเอาแค่นี้พอก่อนนะแต่มาให้บ่อยๆนะมาทุกวันนะฮะเดี๋ยวจะบำบัดให้หายขาดไปเลย เนี่ยฮะ ดูสิครับยิ้มออกเลยไหมครับเมื่อสักครู่นี้สีหน้านี่โอ้โหนะฮะ
ยิ้มแล้ว
บ่งบอกเลยฮะ แทบแย่เลยเดินกลับเลยเห็นไหมครับเห็นไหมครับ เนี่ยฮะ เดินกลับเลยล่ะ นี่ดูเห็นไหมฮะ เขาบอกว่าคนไข้ฉุกเฉินเนี่ยจะถูกส่งมาที่แผนกนี้วันละ20 คนส่วนใหญ่ก็ปวดไขข้อโดยฉับพลันแบบนี้นะฮะมีบ้างเหมือนกันที่หายใจไม่สะดวกหรือว่าปวดท้องจนตัวงอเลยนะครับแล้วก็มาใช้วิธีฝังเข็มรักษาแล้วก็ได้ผล โรงพยาบาลแห่งนี้มีเตียง700 เตียงนะครับเฉพาะฟลอร์นี้ฟลอร์เดียวเนี่ยนะครับที่เรากำลังให้ความสนใจอยู่ในขณะนี้ที่มีการนวดมีการฝังเข็มเนี่ยนะฮะ เฉพาะฟลอร์นี้ก็120 เตียงเข้าไปแล้ว
โอ้
นะฮะ
โอ้ห้องหนึ่งหลายเตียง
แล้วก็มี ครับผมแล้วก็มีนะครับว่าป่วยเป็นเบาหวานเป็นความดันโลหิตสูงเป็นหืดหอบเป็นภูมิแพ้ก็มาให้ฝังเข็ม
อืม
ฝังก็ฝังวันละ2 เวลาครับมาเช้าฝังสัก30 นาทีไปทำงานตอนเย็นก่อนกลับบ้านมาอีกทีหนึ่งฝังอีก30 นาทีทำอยู่1 เดือนเนี่ยต้องหายฮะไม่หายก็ลองจุดอื่นก็หาย
เออ
ฮะ
ถ้าจุดนี้ไม่หายไปฝังจุดอื่น
ครับผม
อ๋อ
ฮะมันมีเยอะฮะก็อย่างที่ให้ดูรูปจำลอง300 กว่าจุดนะฮะ อย่างคนนี้ก็มีดูเหมือนจะมีอาการทางด้านอัมพาตนะฮะแต่ก็พอฝังไปเยอะๆแบบนี้แล้วก็ขยับมือขยับเท้าได้แล้ว นะฮะ ประมาณว่าทุกวันนี้มีหมอแผนโบราณเนี่ยนะครับในประเทศจีน 500,000 คนนะมากพอๆกับหมอแผนปัจจุบัน นะฮะจะเห็นได้เลยว่าการนวดการฝังเข็มนั้นยังมีบทบาทมากเหลือเกินในการรักษาโรคให้กับคนจีนประเทศจีนซึ่งมีประชากร 1,200 กว่าล้านคน
ยังน้อยนะครับ
ไม่เสื่อมศรัทธาเลยครับ
ยังน้อยไป
ครับ
ล้านต่อ 1,200 นะคิดดูสิครับ
ยังถือว่าน้อยนะฮะเห็นไหมมีการฝังเฟิงบนต้นคอมีอะไรเนี่ยนะครับ หลายอย่างก็เราค่อยๆดูกันไปเนี่ยนะฮะแล้วก็จะมีคำอธิบายเพิ่มเติมให้ท่านผู้ชมมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะว่าฝังตรงนี้มีผลตรงไหนอะไรยังไงนะฮะแต่คิดว่าเดี๋ยวเราคงจะหาโอกาสคุยกับคุณหมอที่นี่สักท่านหนึ่งนะฮะ เพื่อให้ได้พูดถึงนี่ครับคุณหมอหลิวเส้าเฉียงนะครับ
不是盲目的，是有它的理论根据的。
หน้าเหมือนคนไทย
这是从我们
หน้าเหมือนเพื่อนผมคน
<laughs>
在实践过程
ใครครับ
ชื่อเหมือนคุณไอติมเบญจพรรณ
当中啊，有了可靠的理论
อ๋อ
ตอนแก่หน้าอย่างนี้แหละครับ
基础，
ครับ
加上
หมอว่าไง
คุณหมออาจินเอ้ยคุณหมอหลิว <laughs> บอกว่าเราไม่ได้หลับหูหลับตาหรือว่าเชื่ออย่างงมงายในสิ่งที่เราทำอยู่นะครับ
一点一滴的这个中医辨证论治的指导思想
ทุกอย่างนั้นมีคำอธิบาย
来治疗。
ทุกจุดสามารถที่จะบำบัดรักษาอาการเจ็บปวดของคนไข้อย่างได้ผลนะฮะแพทย์ผู้ชำนาญการและมากด้วยประสบการณ์เขาจะเลือกเอาจุดที่ได้ผลที่สุดในการรักษา นี่คือตำรา
แหมเก่ามาก
ประมาณ600กว่าปีมาแล้วนะครับเกี่ยวกับการกดจุดฝังเข็ม14จุดบนร่างกายนะครับซึ่งเราถือว่าเป็นรากฐานของการรักษาในแผนปัจจุบัน ตรงข้อความตรงนี้เนี่ยครับเป็นการชี้ให้เห็นว่าการกระตุ้นที่จุดใดจุดหนึ่งเนี่ยจะมีผลคลายอาการปวดในอีกจุดที่อยู่ห่างไกลออกไปได้นะครับเหมือนอย่างที่ คนไข้เมื่อสักครู่นี้เห็นแล้วใช่ไหมครับ <laughs> เดินไม่ได้ไปทำอะไรแถวมือแถวจมูกก็ไม่น่าเชื่อนะครับเขาบอกว่ามันมีช่องทางหรือทางเดินในร่างกายที่เชื่อมต่อถึงกันหมดนะครับ
มีท่อ
ครับมีท่อนะครับและไอ้จุดเชื่อมที่ว่าเนี่ยครับก็คือจุดที่ฝังเข็ม
เนี่ยเขามีท่อแยกหรือเป็นชุมทางออกไป
ครับผม เป็นชุมทางครับมีทั้งหมด14ชุมทาง
14 ชุมทางด้วยกัน
นะตามที่เห็นเนี่ยนะครับเชื่อมโยงกันหมดเลยทั่วทั้งร่างกายนะฮะทั้งที่ใกล้ผิวหนังแล้วก็ในอวัยวะภายในทั้งหลายแหละเมื่อใดก็ตามที่พลังแห่งชีวิตนะครับที่อหม่อมให้คำจำกัดความเมื่อสักครู่นี้เนี่ยครับไหลเวียนไม่สะดวกนะฮะก็จะเกิดอาการเจ็บป่วยในร่างกายของมนุษย์หมอก็จะต้องหาทางทำยังไงให้พลังชีวิตที่ว่านี้พลังหยินหยางที่อหม่อมว่าเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะไหลได้รวดเร็วเหมือนเดิมนะฮะอหม่อมครับในคำภาษาญี่ปุ่นนี่มีคำคำหนึ่งที่ทักกันว่าโอเกนกิเดสกะ นะฮะแปลว่าสบายดีหรือนะครับไอ้คำว่ากินั่นเนี่ยนะฮะมันก็คือไอ้พลังชีวิตที่อหม่อมว่านี่แหละครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วที่เขาถามนี่คือเขาเจอกันแล้วเขาก็ถามว่าพลังชีวิตไหลเวียนดีอยู่ไหม
โอเกนเกเดส
อ๋อ
ไหลเวียนดีอยู่ไหมครับ
ครับ
ครับ
ให้
ก็อย่างนั้นแหละ
นะฮะ
ให้กอมซีกอมซาเน่
ไปฝรั่งเศสแล้ว
อย่างนั้น
สีกำซา
ครับนี่แหละครับสำหรับแพทย์แผนปัจจุบันเขายัง ไม่ค่อยยอมรับกับไอ้เรื่องเส้นทางสำคัญนี่นะฮะหรือช่องทางที่อาหม่อมว่า14ช่องทางเนี่ยนะฮะคือเขาบอกว่ายังหาคำอธิบายไม่ได้นะการแพทย์แผนปัจจุบันนะเชื่อว่าอาการเจ็บป่วยทุกอย่างมีสาเหตุที่มองเห็นได้และถ้ารักษาได้ถูกจุดแล้วนะครับก็คือจุดนั้นก็บำบัดไปนะครับไม่อยากจะพูดถึงอะไรที่มองไม่เห็นพลังชีวิตเนี่ยรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงก็ไม่รู้มันเวียนว่ายยังไงเป็นของเหลวของแข็งอะไรเราก็ไม่ทราบได้
นี่มันที่ไหนล่ะ
นะฮะอันนี้ที่มหาวิทยาลัยซุกุบะครับในญี่ปุ่นนะก็
ไปญี่ปุ่นครับ
ครับที่ผมกำลังคุยอยู่ตรงนี้นะฮะก็เรียกว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีการศึกษาไอ้เส้นทางที่ว่านี้นะฮะทั้ง14เส้นทางเนี่ยนะครับที่เป็นปัญหากันอยู่เนี่ยนะฮะโดยเขาบอกว่าจะลองเอาเรื่องของอุณหภูมิในร่างกายนี้มาเกี่ยวข้องนะฮะแล้วก็จะดูความสัมพันธ์ของส่วนต่างๆของร่างกายนะฮะ
นี่เขาฝังเข็มที่ไหนล่ะ ที่มือนะฮะ
ครับใช่ครับระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ครับ
อ๋อ
เมื่อถูกกระตุ้นแล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะ ขอให้ดูภาพชัดเจนนะฮะอาหม่อมเองก็เคยถูกฝังเข็มที่ระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้มาแล้วนะครับ
กดจุด
จากมอนิเตอร์นี่นะครับบอกให้เรารู้นะฮะว่าเมื่อฝังเข็มนะครับ อุณหภูมิใต้ผิวหนังจะสูงขึ้นเนื่องจากว่าเลือดไหลมาเลี้ยงส่วนนี้มากขึ้น นะฮะ แต่ทีนี้มันมีปัญหาอย่างหนึ่งว่าทำไมสมมุติว่าฝังที่มือซ้ายเนี่ยแล้วมันไปมีอาการหรือไปมีอะไรรู้สึกที่มือขวาได้ยังไงมันห่างกันคนละที่กันเลย นะฮะเพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่าขออธิบายอย่างนี้นะครับตามที่มหาวิทยาลัยสุกุบะอธิบายนะครับว่าในร่างกายเราเนี่ยเส้นประสาททุกเส้นทำงานประสานกันเป็นเครือข่าย นะฮะภายใต้การสั่งงานของสมองและไขสันหลัง นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ
ฝังมือซ้าย
เมื่อมีการฝังขึ้นมาอันนี้ต้องเป็นมือขวานะฮะ
มือขวานะ
นะครับก็จะมีความรู้สึกที่พุ่งปราดขึ้นไปนะครับที่ศูนย์รวมประสาทที่ไขสันหลังเห็นไหมครับแล้วจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะส่งผ่านการกระตุ้นนี้ไปที่มืออีกข้างหนึ่ง ปั๊บเห็นไหมครับผลก็คือว่าเลือดลมขยายและเดินได้คล่องตัวณบริเวณที่มือทั้งสองข้าง นะฮะการไหลเวียนเลือดก็ดีครับการฝังเข็มแบบนี้รักษาอาการชา บริเวณหัวไหล่หรือปวดตามหัวไหล่ นะฮะนี่เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเขาก็พยายามที่จะอธิบายว่าตามตำราเก่าแก่ของจีน 600-700 ปีที่ว่านั้นเนี่ยนะครับที่ว่ามีไอ้เส้นทาง14เส้นทางนั้นเนี่ยนะครับก็คงจะเริ่มเข้าใจได้แล้วว่าถ้าดูตามแบบอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับมันก็คือการทำงานที่สัมพันธ์กันกับเส้นประสาทนะฮะมันจะเป็นอย่างนั้นผมคิดว่าเราคงจะเอาหยุดเอาไว้ตามนี้ก่อนแล้วกันนะฮะให้เห็นวิธีนี่คือจุดศูนย์รวมเซลล์ประสาทครับ
คุณชายเชื่อไหมเรื่องฝังเข็มเนี่ยดูมาแล้ว
ฝังเข็มนี่ผมยังไม่เคยแต่ผมเคยฝังด้วยนิ้วครับ
เอานิ้วฝังเข้าไปในเนื้อเลยเหรอ
กดฮะใช้นิ้วกด
อ๋อกดเอา ครับหมอเสิร์ชทำ
ซึ่งหมอเสิร์ชทำอย่างเดียวกันเลย
ครับ
ผมเอี้ยวไม่ได้ขวาไม่ได้ซ้ายไม่ได้ แทนที่แกจะไปทำอย่างนี้แบบ หมอนวดอะไรก็ที่บอกว่าแหมโบราณโบราณนะครับ
ครับ ใช่
แกกดตรงนี้ แล้วก็บอกให้ก็หาย
หายเลยไปหายที่โน่น
ครับก็เรียบร้อย
ครับ
ทางนี้สองข้างเท่านั้นหาย
ครับผมน่ะฝังมาแล้ว
ฮะ
ฝังแยะเลยเข็มเนี่ย
ฮะ
ฝังตื้นๆแล้วใช้ไฟฟ้า ได้ผลดีครับผมเชื่ออันนี้ แต่ว่าทีนี้ไอ้เรื่องจะเชื่อไม่เชื่อต้องพิสูจน์
ก็คราวหน้าเนี่ยครับเราจะมีคำตอบทั้งหลายแหล่เลยทีเดียว
ครับ
ว่าทำไม กดตรงนี้ มันมารักษาตรงนี้
ครับ
ฝังเข็มตรงนี้ ทำไมถึง เกิดอาการที่เป็นอยู่ เบาบางลง
ครับ
หายได้อะไรอย่างนี้ครับ
อ๋อหมายความว่าทำไมถึงเด็ดดอกไม้ไปกระเทือนถึงดวงดาว เนี่ยเขาถามกันอย่างนั้นนะครับเอาละครับลาเถอะครับ
เฮ้เอาขนาดนี้เชียวละฮะ
ครับเอาไว้พบกันคราวหน้าจะได้ตอบคำถาม
อ้อว่าการเด็ดดอกไม้จะสะเทือนถึงดวงดาวแค่ไหนครับ
สะเทือนถึงดวง ครับ ครับ
พบกันคราวหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ